สวัสดีครับ วันนี้รายการช่างคือน้ำดีซีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามเด็กเล่นครับจะกำลังไปเล่นชิงช้าครับ
ช้าอะไรครับ
ชิงช้า ชิงช้าที่ อยู่ตรงนู้นครับ
นู่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ แล้วไปสไลเดอร์ต่อ
ร้อนนะร้อนตูดนะ ร้อนตูดนะน้องมันจับมันดูดิร้อน
ร้อนจริงด้วย
ตูดพอง เราจะพาไปหานี่กันดีกว่า เราจะพาไปหาอะไรครับ
ไม่ได้ปะแปะครับ
ต้นมันเป็นยังไงครับ
ต้นมันจะ เป็นต้นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีใบ ดำๆนะครับ
ใบหรืออะไร
เมล็ด นี่ครับ
ไหน
นี่ครับ
แล้วมันจะทำไงได้ครับ
มันจะเอาไปใส่ในน้ำแล้วมันจะปะแปะครับ
ไหน
เอาไปทำให้ดู สระไหนอะ
ในมือมันก็แปะได้ไหม
จริงๆแล้วถ้า มือเรามีเหงื่อหรืออะไรที่เป็น
เหงื่อลูก
เหงื่อ
เหงื่อ
หรือถ้ามือเรามีเหงื่อ มันก็จะแตกได้ แล้วก็ อมแล้วมันก็จะแตกไปด้วยแตกในปาก
โอ้ โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่ ทุกวันอะไรครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ